เข้าไหม เข้าไหม
เราจะเข้าไปในห้องกันนะคะ ไปเข้าห้องไปเบียร์ไปสิ
อ้าวไม่เห็นได้เลย
อ้าว
ไป
ไปเข้าห้อง
โอ้ยประตู
วิยาวิ่งเข้าห้องเลย เอารอด้วยสิ อ่ะวิยามานี่ ไม่รอใครเลยเดี๋ยวจะพาทัวร์ห้องกันนะคะ
อาจ๊ะจ๊ะจ๊ะ
บิยา happy มาก ห้องกว้างมากเลย นู่นถัดไปทางนู้นก็เป็น
โอ้ลูก
ว้าววิวดีมาก วิวดีมากกับวิยาเห็นทะเลไหม วิวดีมากเลย วิวโห โอ้วิวแจ่มมากเลยทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวนี่มือ
ระวังลูกตกนะจ๊ะที่รัก นี่ ว้าว
ไม่หมดสิ
นู่นตรงนั้นนะมันจะเป็นคาเฟ่นะคะเดี๋ยวจะไปกัน
โอ้โห สวย
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเราลงไปเล่นทรายกัน
โอ้
<laughs> ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำก็กว้างขวางดีนะคะทุกคน นี่
นะไปหาอะไรกินได้ไหม
นี่นะ เบียร์ happy มากเลยเบียร์ชอบมากเลย สระน้ำใหญ่มาก วูวูวู เราจะไป ที่คาเฟ่กันนะคะเป็นคาเฟ่สีส้ม อุ้ยฟ้าร้องน่ากลัวมากฝนจะตก
จะตกเลย
ไหนคะ ป้าหันหน้าเบียร์มา เดี๋ยวเราจะไป
ไปก่อน
หาอะไรกิน
มาเร็ว
ขยงเท้า ขยงเท้าเหรอคะ เอ๊ะ เต้นด้วยเพลงมันๆนะเพลงมันๆนะ เอาไปเอาของใครคะน่ะ ปลา เอ้าสนุกไหม เปียทำอะไรคะ ไหนเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ทำอะไรคะ สนุกไหมคะ
สนุกไหม
เปียสนุกไหมคะ ดูท่านั่ง
สนุกยิ้มให้แม่ดู
happy มาก
สนุก สนุกไปยิ้มให้แม่เลย
ยิ้มหวานหน่อย เอาดูเอาดู
เนี่ย
ชอบมาก
ว้ายทำไมไม่มีเดือยไม่มีอย่างนี้สักอัน
ชอบมาก ที่ no อดิน เดย่ามาแล้ว กินทุกอย่างเลยเนี่ย ยังไม่อิ่มด้วย ยังไม่อิ่มเลย อดินส่งมาในไลน์กลุ่ม ไปเล่นทรายนะนี่เล่นน้ำนะคะ เย็นไปปะ